พ่อสุพรรณพัดไทยสงฆ์แม่จันพัดสงฆ์เด้อ ทวยเทพเทวดาเป็นสักขีพยานมื้อนี้ ลูกหลานของหมู่เจ้าทางนี้ได้แต่งทานให้มาโมทนาบุญเอาเด้อ ใส่ละหมอแคน มาเป่าเอิ้นดวงวิญญาณอีพ่อเฮาเอาหน่อยๆ เอิ้นตื้มกันใต้ตะเกียงตื้มเดือนหงาย เพิ่นมากินข้าวกินปลามาเบิ่งญาติพี่น้องเจ้าดู มื้อนี้ลูกของบ้านลูกหลานของเมือง เพิ่นมากินมาทานนำอุ่นอกอุ่นใจ เงินกะล้นถงล้นไทย ให้เจ้ารับเอาบุญมากฐินใหญ่ได้ มีบุญมาที่ในสายทุกข์ให้พ้นถึงสุขกันสิยิ่งไปเด้อ ขึ้นไปถ้าเจ้าภาพบ่เอาไปครับ มอบขึ้นให้เจ้าภาพทำบุญคือเก่าครับ โอ้ย ละวาสนาที่เคยสร้าง สร้างบ่เป็นคนทางพ่อยบาดเดียวตาย นี่ละพ่อเอ้ย สร้างมีบาปมาแล่นเข็น สร้างมีเวรมาแล่นต้อง ทำให้พรากพี่น้องนอไปแล้ว บ่เต้าคืนนอไปแล้ว บ่เต้าคืนมาเน่นอง โอ้ย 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 นอ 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 คือมื้อนี้พวกว่าสัตว์ถ้าเจ้าได้ทำท่านแจกจ่ายได้พอเด้อ ทานไปหาผู้ตาย ผู้เพิ่นมรณะเมียนตายแล้วว่าแต่นั้น แขกต่างไกลไทยต่างบ้านได้มาร่วมโมทนา มีฎีกาบัตรเชิญสิกล่าวเตือนเด้อหลายบ้านละ ทั้งลูกหลานก็เตรียมพร้อมสาธุการย่อยืน มาโหรีคึกคืนเตรียมไว้ว่าใหญ่โต กองบุญพูนโจโกตั้งอยู่ในปะลำ สัทธธรรมเป็นทานสีบานโกยดอลงมวลลา กับทั้งมวลเตรียมไว้หลายอันดอกพันอย่าง ทั้งข้าวของต่างๆ ทั้งหมากผู้บุรีพร้อมเตรียมไว้ว่าแต่งมา คึดฮอดเด้พ่อผู้เอ้ย สาธุขอบคุณหลายๆ เด้อคุณนายเด้อ คิดฮอดเด้พอผู้เอ้ยแม่มาลีบอกไว้กะดิยาเอ้ยพอสุพรรณแม่จันพัดไทยสงเอ้ยคิดฮอดเด้ผู้เจ้าไปโลกหน้าบ่ได้ห่วงขึ้นหลัง ยังแต่คุณความดีบ่ห่างนี้เราไปได้แม่นตกเหนือหรือใต้ทางใดเขากะซาแม่นไปอยู่โลกหน้าศรัทธาเจ้ากะจมน้ำมือนี่นั่นเพิ่นได้จัดเข้านำสัปปะละอาหารทั้งของหวานของข้าวสีกาวเตือนนอนเอินละก่อนสีเชิญเอาเจ้าดวงวิญญาณ ให้ ลอย ผ่าน เอินเอาเล่าเด้อบัดนี้เด้อ นี่ละพ่อเอ๋ย นี่ละแม่เอ๋ย มารับเอาผลทานก่อนไปสู่โลกหน้าโชคชัยน้อยสีสอง ก่อน เอ้ย เวนอ เวน โอ้ยละดาม มาสาเด้อพอเด้อมาสาเด้อแม่เด้อหันได้ยินเสียงขาผมโชคใจเดินใส่ให้เจ้ามาไว้มารับเอาหอเขาสาเด้อเจ้าจังคอยไปดวงวิญญาณเจ้าสิได้ไปสู่สุคติปากไปนางธรณีรับเอาละวันนี้ตายเป็นผีหนีไปนากลับขึ้นมาบ่ได้ห่วงทรัพย์สมบัติทั้งปวงเขาได้ท่านทอดให้เอาไปใส่อย่างสบายหรือไปอยู่เขตไข่ในทินแดนใดอยู่ป่าดงพงไผ่ออมภูน้ำมนลาอยู่น้ำพ้นเถียงหน้าหน่อยข้าดอยเอ้ยกังโกบซอง เอ้ยได้ยินเสียงลั่นคอง ลั่นคองจากสามเทือเด้อผู้กองปลำเด้อ ได้ยินเสียงลั่นคอง กำต้องให้ด่วนมา มาสาเด้อพอเด้อพ่อคุยเอ้ยเปียมาดีบอกไม่กะดิยาเอ้ยพอสุพรรณแม่จันพัดไต้สงเอ้ยมาสาเด้อพอเด้อมาสาเด้อแม่เด้อ มารับเอาหอผาพื้นยอดไฟคำสัตธรรมเป็นทานสีบานโปยเด้อตอนเสา หรือเจ้ามีคนเฝ้าในคุ้มบ่ทันปล่อยย่อมพี่บ้านใหญ่หน่อยบ่ทันได้บ่ปล่อยมามาสาเด้อพอเด้อยาสีมัวลอซามันสีเบิดเปนา ได้ยินเอินในเปล่า เนี่ย มารับเอาทะเมมารับเอาทะเมหรือไปข้างอยู่วางใด หรือไปอยู่ไกลๆขอบปอนกแก่สวน มวนพี่สั่งข้างในสิไม่กินเด้อของเจ้า ซุมหมูผีพงเป่ากำลังเอาเตรียมทาเขาสิมาเลกหน้าขืนซาสิบอทัน นี่ละพ่อผู้เอ๋ยแม่มาเลียวเอ้ยพ่อสุพรรณแม่จันเอ๋ยมารับเอาขอปันตุ่มห่อขนมมกพวกสัทธากะย่อยกแต่งเตรียมเนื้อเอาไว้กลับขึ้นไปสลึงลายอันดอกพันยาง มาเด้อพ่อยี่แม่เอ้ย นี่ล่ะพ่อเอ้ยกลับขึ้นไพ่สะดึงเมืองไรอันดอกพันยางทั้งเขาของต่างๆทั้งมาคู่โบรีพร้อมหลายเทเตสีทันดวงวิญญาณเจ้าสิได้ไปสู่สุคติให้อยู่ดีกินดีที่นอนนหมอนเถิงอาบนอนเทิงเปิงดีบ้านแก้วสวรรค์ทองนสัน สีน ญาติพี่น้องเฮามีเพิ่นได้ท่านทอกให้เอาไปใส่ยางสบายติดประกาศขึ้นไปเขียนใส่ใบลานคำ ให้มาฟังหมอลำซื้อว่าโชคดอกใช่หน่อยคนมาฟังกะไหลลอยได้ฟังหมอดอกลำมัวลาเสียงของดังหวนหวน เอาตีส่งทางแล้วในบาทนี่ได้รับบุญรับกุศลเด้ออีพ่ออีแม่ของเฮา เสียงของดังหวนหวนมาสาเด้อ เด้อมือนี้โอ้ยวันนาม แม่ บ่มีดวันนาแม่ลาบ่มี เด้อลัก โอ้ย โอ้ย โอ้ยนอน เยนอ สาธุอิทังปุญญพลังเอาปณิยาตน้ำลงธรรมเก่าเด้อครับเด้อเอาขวดน้ำก็ได้ น้ำเขาก็มีในแก้วอยู่แล้วเขาหยาดลงเลยครับเด้อหยาดลงผ้าเข่าละครับ สาธุอิทังปุญญพลังบุญกุศลน้ำหนีขอเป็นพลังน้ำอยู่สู้ทรงดวงวิญญาณพอคุยแม่มาลีว่องไว้กะลิยาพอสุพรรณพระเตสงแม่จันพระเตสงแน่เด้ออิทังเมยตินังโหนตุสุปิตาโหตุยตโยขอฝากไว้น้ำเจ้าเมธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้หยาผู้คำฟ้าให้อยู่ปันผู้ปันผากะแม่นเจ้าฟังลูกเต่าสิขอกล่าวคือสามดวงจิตสี่ดวงวิญญาณนี้ที่ลูกได้เอ่ยไปข้างต้นถ้าพ้นตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อด้วยบุญกุศลมหากฐินที่ลูกเต่าได้ทรงให้ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งไปด้วยบุญกุศลส่วนนี้สาธุ ลันของปันครับเรียบร้อยเจ้าภาพนับเบิ่งจำนวนเงินนะครับเด้อ สาวหญิงอ่อนเอาจากเพ่งพ่อได้เพิ่นนับเงินผ่าให้เพิ่นแล้วเอานับเด้อครับเด้อบัดนี้